โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมกันอีกแล้ว แล้วก็มาเจอกับเกม FIFAMOBILE EP เท่าไหร่วะ EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 โอเคเจอกับอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเราไปเล่นกันเลยเล่นต่อกันเลย ฝนตกมาก แถวบ้านผม น้ำท่วมด้วย รอโหลดสักครู่นะครับ โอ้เจอแมนซิตี้ครับน่าจะเป็นอาหารยากอยู่ลองไปเล่นกันเลย ติดเดิมแล้วกัน โอเคมาครับ เริ่มเคลียร์ก่อน โอเคแล้ว สบายสบายก่อนครับ ส่งไป ส่งครับ ทำชิ่งกันก่อน แล้วก็ลุย โอ้ยติดว่ะเฮ้ยยังได้ครับ ส่งไกลเลย นี่ นาทีที่ 7เท่านั้นนะครับ นี่ชกแม่งเลย ดูครับผมคิดว่ายิงน่าจะไม่เข้าแล้วนะดูครับ โอ้โห สวยมากครับ ดูครับดูชัดๆเลย ผมว่าจะได้เป็นลูกสวยทั้งหมดที่เล่นมาเลยนะ ดูครับ เข้าไปได้ไง โอเคมาเล่นกันต่อ พอจริงแล้วมั้ง เฮ้ยเอ้ยสกัดไว้ได้ไม่ได้ครับ ยะยะโอ้ยโดนตีเสมอเหมือนกันครับ เกิดจากความผิดพลาดของกองหลังของผมเองนะครับ โอ้ย โดนยิงไม่ทันไรโดนยิงกลับซะแล้ว เอาใหม่แล้วกันครับ โอเคครับยังได้อยู่ตอนนี้ ไป ขออีกที่ โอ้รอบนี้ ไม่รอดว่ะ อุ้ยแดงได้บอลครับได้ไหมไม่ได้ โอเคครับได้บอลแล้วลูกนี้มาแล้ว โอ้โดนสกัดไม่ได้ว่ะ <coughs> ไม่แย่งแย่งโอ้ยอึดมากเลยใครวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ อย่างนี้สกัดไว้ได้อย่ามาเก่ากับพี่ สกัดโอ้ประตูเซฟไปได้ เดี๋ยวไปครับ ทำไมครับ สกัดสกัด เฮ้ยไม่ เฮ้ยโอ้ย สัตว์เอ้ย คุณว่ะคุณยิงผมแล้วคุณมากินเหล้า ไปดูแล้วกัน โอ้ยสาเริ่มต้นมาอย่างสวย เคได้อยู่ไหมโอ้ย เครียดเลย โอ้ยลบแล้วมึง ไม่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 อย่ามากไปกว่านี้ ได้ครับได้โอ้ย กันไม่อยู่อ่ะ ต้องเสียบมั้งแล้วล่ะ ไม่ต้องแบบนี้บ้าง ไม่เล่นเบาแล้ว เล่นหนักๆบ้างโอ้บครึ่งแรกอะไรวะ บาซ่านะเว้ย สกัดไว้เพื่อนโอเคดีมาก โอเคสวยโอเคยังสวยอยู่โอ้ยจ่ายบอลพลาด สไลด์ สไลด์อีมันหลบได้ว่ะ เราป้องกันไว้ก่อนครับ ไม่ได้มามุมนี้มันยิงอีกอะ เฮ้ยเฮ้ยอันตรายอันตรายอุ้ย โอ้ยบอลอยู่ที่ใครไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ อีนิดเดียวครับ อุ้ย ผมออกไปก่อน แมนซิตี้หานยากเลยครับ อุ้ยส่งไม่ได้ว่ะ โอ้เปิดไปให้ใครวะ สวยครับไป ยังได้ไหม อุ้ยอะไรวะ สัตว์เอ้ย ยากว่ะ อุ้ยมันเก่งมากเลย สไลด์สี่สไลด์ เกี่ยวบอลไว้ได้ครับ ไป มาแล้วมาแล้ว ยังไง ยิง อุ้ยอีกรอบนี้นี่มัน สะใจครับ นี่ ตีเสมอได้ครับ วิดเหลือเกิน โอ้เกือบจะไม่เข้าอีกก็ซ้ำไปก็เข้านะครับ โอ้ย ต้องชนะครับไม่ใช่เสมอ มาแล้วมาแล้ว เห็นเพื่อนไม่มีเพื่อน โอ้ยทด1 นาทีน่าจะเสมออีกแล้ว เสมออีกแล้ว โอ้ยเซ็งเลย ไม่เป็นไรครับ เราคงบอลดีกว่าเมื่อกี้ โอเค ได้แล้วก็ได้มาแล้ว โอเคครับก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วด้วยผลเสมอ2-2นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกด แชร์ไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ